โอ้ยเน็ตส้นตีนนี่ยัง
เริ่มแรกของการเริ่มต้นเก็บเงินออมเงินก็มาจากการดูคลิปของการออมเงินของคนอื่นนะคะ เพื่อมาเป็นแรงบันดาลใจเหมือนกันเช่นกันเลยค่ะ จนตอนนี้นะคะ การออมเงินก็ติดเป็นนิสัยเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งปีแรกที่ทำสำเร็จนะคะ ก็จะทำให้เรามีความพยายามแล้วก็อยากทำต่อ ปีที่แล้วนะคะ เราเก็บเงินได้ ห้าหมื่น บาท เรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จในการออมเงินมากๆค่ะ ปีนี้ก็เริ่มเก็บใหม่ แล้วก็ค่อยมานับตอนสิ้นปีพร้อมกันนะคะให้การออมเงินเป็นเรื่องที่สนุก วันนี้จะมาสอนวิธีการชงกาแฟสดแบบง่ายๆอีกหนึ่งวิธีที่พี่เมย์ใช้นะคะ มาดูกันนะว่าพี่เมย์ทำยังไง อื่นขอแนะนำช้อนตัวใหม่ของพี่เมย์ที่เพิ่งได้มาเป็นช้อนคนกาแฟค่ะ ตัวนี้พี่เมย์ซื้อมานะคะสิบช้อนสิบชิ้นด้วยกันในราคาแค่ห้าสิบเก้าบาท ทุกคนอาจสงสัยว่าพี่เมย์มีเครื่องชงกาแฟสดแล้วทำไมพี่เมย์จะต้องชงแบบนี้คือพี่เมย์ใช้เครื่องชงกาแฟเหมือนกาน้ำร้อนค่ะ เอาไว้แบบทำอย่างอื่นด้วยไม่ใช่แค่ชงกาแฟอย่างเดียวเพราะเนี้ยถ้าพี่เมย์ชงกาแฟสดในเครื่องใช่ไหมมันก็จะมีพวกกากกาแฟค่ะ แล้วเราคิดว่าการชงกาแฟสดแบบนี้ก็ได้รสชาติเหมือนกันอร่อยเหมือนกันแล้วก็ไวด้วยค่ะ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือช้อนชงกาแฟนะคะ ตัวนี้คุ้มมากทุกคนพิกัดที่ตะกร้านะคะ
Let's go. Oh, I don't have access. <laughs> I don't have access. <laughs> Access. <laughs> แทงสวนไม่ได้ตาย เหี้ยตายแน่ว่ะ ตาย ลีเกียลีเกียพี่โก้ อิน อินยูตายอ๋อ
Yeah, I You well Radiant.